ความลึกลับของธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่เราพยายามเข้าใจด้วยความคิด เรากลับยิ่งหลงทาง เพราะความคิดนั้นเกิดจากอวิชชา แต่ธรรมะนั้นอยู่เหนือความคิดทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมะนี้เป็นของลึก เป็นของละเอียด เห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก ไม่ใช่เพราะซับซ้อน แต่เพราะใจของเรายังวุ่นวายเกินไป ที่จะเห็นความเรียบง่ายนั้น ความลึกลับของธรรมะจึงไม่ใช่ความลึกลับของสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นความลึกลับของใจเราเอง ใจที่หลงไปกับความคิด กับเสียง กับรูป กับความรู้สึก จนลืมดูผู้รู้ที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ เมื่อใดที่ใจหยุดดิ้นรน เมื่อใดที่ความอยากรู้ ความอยากเข้าใจนั้นสงบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือธรรมะที่แท้จริง เงียบ งดงาม และบริสุทธิ์ ความลึกลับจึงค่อยๆคลี่คลาย เหมือนหมอกที่จางลงยามพระอาทิตย์ขึ้น มิใช่เพราะธรรมะนั้นเปลี่ยน แต่เพราะใจเราเริ่มสว่าง และในความเงียบสงบของใจเรานั้นเอง เราจะพบว่าธรรมะไม่เคยหายไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป อยู่ในลมหายใจเดียวที่เรากำลังรู้ตัว ธรรมะไม่ใช่สิ่งลึกลับให้ค้นหา แต่เป็นความจริงที่รอให้เราตื่นรู้ด้วยตัวของเราเอง